เทอมหน้าเจอกันนะเพื่อน
เทอมหน้าไม่มีแล้วเพื่อน
แต่จากนี้จะไม่เจอกันทุกวันเหมือนเดิมแล้วนะ ขอบคุณทุกๆรอยยิ้ม แล้วก็เสียงหัวเราะ ขอบคุณทุกช่วงเวลาดีๆ ที่มีให้กันนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เพื่อน
เมื่อวันเวลาเปลี่ยนผันฉันคงต้องเข้าใจ หมดแล้วใช่ไหมช่วงในเยาว์วัยของฉัน ห้องที่คุ้นเคย ความผูกพันที่เรานั้นมีให้กัน สิ่งเหล่านั้นจะไม่จางหายไป ฝากบทเพลงนี้เอาไว้ ให้เธอและฉันได้พบกัน ในบ้านหลังนั้นที่เคยเป็นดังที่พักใจ คอยส่งยิ้มให้ทุกเวลา ไม่ว่าตอนที่เราสุขหรือท้อใจเรื่องราวนั้นไม่จางจากไป จะเก็บไว้ภายในบทเพลงนี้ของเรา เรื่องราวนั้นไม่จางจากไป จะเก็บไว้ภายในบทเพลงนี้ของเรา
แล้วเจอกันใหม่นะมึง อืม แล้วเจอกันนะ
ฮู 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 หมดวันนี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร กว่าเราจะได้เจอ ได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจาก เธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก ในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ ก่อนดวงตะวันจะลาลับไป ก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บความรักที่เรานั้นมีต่อกัน หากขอได้จริง อยากขอเวลา อยู่ตรงนี้ได้เป็นเหมือนเก่า แต่เราก็รู้ดีว่าทำไม่ได้ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไปฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บความรักที่เรานั้นมีต่อกัน วันและคืนจะเวียนหมุนไป แต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้และจะคิดถึงเธอเสมอ ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไปฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บความรักที่เรานั้นมี ต่อกัน ตลอดไป เก็บเอาไว้
ยินดีด้วยนะครับนักเรียนในที่สุดก็ถึงเวลาที่นักเรียนป หก นั้นจะได้ก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ๆนะครับก็ขอให้นักเรียนเนี่ยได้นำความรู้ความสามารถที่ได้จากโรงเรียนเนี่ยไปใช้ในเรื่องการเรียนต่อหรือว่าจะเป็นการทำงานนะครับครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเจอแต่สิ่งดีๆนะครับขอให้ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับถ้าเกิดมีเวลาว่างๆก็แวะมาหากันบ้างนะครับ โรงเรียนและคุณครูยังคงคิดถึงพวกหนูเสมอ นะครับขอให้พวกหนูโชคดีนะครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นป หก ที่จะจบด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากกับนักเรียนก็คือนะคะ จบไปสิ่งที่คุณครูทุกคนเคยบอกนะคะ ก็คือหวังดีกับนักเรียนเสมอ แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกกับนักเรียนว่าเปิดเทอมมาคราวนี้ไม่ได้เจอกันแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะคะ ครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคน และขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี กับเส้นทางข้างหน้าที่หนูกำลังจะก้าวเดินไป ขอให้ทุกก้าวของหนูมีแต่ความสุข รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ และกลับมาเจอกันนะคะ
ครูก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นป หก นะคะ ขอให้เธอโชคดี ให้สอบเข้าโรงเรียนม หนึ่ง ตามที่ใจเธอหวังค่ะ แล้วก็ ขอให้มีอนาคตที่สดใส ขอให้โชคดีทุกๆคน สวัสดีค่ะ
ขอให้นักเรียนชั้นป หก ประสบความสำเร็จในการเรียนต่อ ขอให้โชคดีทุกๆคน สวัสดีค่ะ
อันนี้ครึ่งตัวหรือว่าเต็มตัว โอเค ยินดีกับนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะครับขอให้นักเรียนชั้นป หก ทุกคน มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเรียนต่อในระดับมัธยมนะครับสุดท้ายขอให้พบ แต่กัลยาณมิตรที่ดีพบเพื่อนที่ดีนะครับแล้วก็ มีอนาคตที่ดีต่อไปนะครับ
<laughs>
หลวงปู่คัมภีร์พระคู่บ้าน สะพานสูงข้ามคลอง พี่น้องสองจังหวัด แน่นขนาดนาข้าวเขียวขจี อย่าลืมหนองตะโกนะคะ ยินดีด้วยกับลูกๆหนองตะโกนะคะ ที่จะจบการศึกษาในปีการศึกษานี้นะคะ ขอให้ไปพบกับโลกใบใหม่ที่ใหญ่กว่าหนองตะโก และก็ขอให้โชคดี อย่าลืมกลับมาเยี่ยมโรงเรียนนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
เฮ้พวกเราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะที่ว่างข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกับเพื่อนเส
รวมเดินทางไปตามความฝันที่เราต่างมีต้องแยกย้ายกันเพื่อถึงจุดหมายในสักวัน
หากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคอยรู้ว่าจะยังเหมือนเดิมเพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
จะสนิทหรือไม่ก็
เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
อาจจะมีบางครั้งที่เราไม่เข้าใจกัน แต่เราก็ยังรับฟังกันอยู่ อาจจะมีผิดพลั้งในความไม่รู้ แต่เราก็ยังไม่ทิ้งกันไป
มิตรภาพไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่เราทุกคนได้มาร่วมทางเดิน ได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขแบ่งปันกลายเป็นคำว่ารักที่เราผูกไว้ด้วยกัน
แม้ว่าวันหนึ่งต้องแยกย้ายกันไป ขอให้แกเก็บฉันเอาไว้ในใจ
เพื่อนก็คือเพื่อนไม่ต้องมากเรื่องคำว่ามิตรภาพคงอยู่ในสายเลือด หากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทขอให้รู้ว่าจะยังเหมือนเดิม
เพราะว่าเพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน
เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
ช่วงเวลาที่ดี ฉันอยากมีเธอ
อยู่ด้วยกันช่วงเวลาไม่ดีขอให้รู้ว่าเธอยังมีฉันช่วงเวลาที่ดีฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกันเธอที่ยังสำคัญเสมอ
เพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน
เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม
ก็แค่เพื่อนกันเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกันเพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน ทุกๆความสัมพันธ์ไม่มีวันจะลบเลือน เราคือเพื่อนกัน
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ยิ่งนึกถึงวันเก่า นานนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร ตั้งแต่จากกัน วันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้เมื่อนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาเธอไม่ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจ กระเจิดกระเจิงผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกันใหญ่ เพียงแต่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจ ที่เคยมีเธอกันนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้
ยังคง
มีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่ม ในใจ
สวัสดีจ้าเด็กๆป หก ที่น่ารักทุกคน ปีนี้พวกหนูก็จบกันแล้วเนาะเราครูก็อยู่กับหนูมาตั้งแต่อนุบาล จนตอนนี้หนูจบป หก ถึงครูจะย้ายไปโรงเรียนอื่น แต่ความหวังดีสำหรับครูที่มีต่อนักเรียนก็ยังคงมีเสมอ ไปเรียนที่ไหนก็ขอให้ตั้งใจ คบเพื่อนที่ดีแล้วก็พากันไปในทางที่ถูกเนาะครูก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จรักและคิดถึงเหมือนเดิมกลับมาพัฒนาหมู่บ้านเราของหนองตะโกให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ